สวัสดีครับ วันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 วันนี้เข้าสวนครับ ก็จะพามาดู ฝรั่งนะครับ ที่เขาเริ่มที่จะ ออกดอกนะครับ แล้วก็จะกลายเป็น ผลเล็กๆนะครับ อันนี้เป็นฝรั่ง นะครับ หลังจากที่ เขาขาดน้ำนะครับ ประมาณเกือบ2 เดือน นะครับ เนื่องจากว่า ปั๊ม ถูกน้ำเข้า นะครับ ก็เลย ไม่ได้รดน้ำประมาณ เกือบๆนะครับ เกือบๆ2 เดือน นะครับ ซึ่งช่วงนั้นที่ไม่ได้รดน้ำนะครับ โดยใช้ปั๊มก็ ผมใช้วิธีตัก ใส่ถัง แล้วก็มารด นะครับ ก็รดได้ไม่เยอะนะครับ วันหนึ่งก็ได้ประมาณ 10 ต้นนะครับ ไม่ได้รดทั้งวันนะครับ เป็นถัง หิ้ว ถังสี นะครับ เพราะว่า จะรดเฉพาะตอนเช้านะครับ แล้วก็ตอนเย็นนะครับ ที่มีเวลา นะครับ ก็ประคับประคองให้เขา ได้น้ำบ้างนะครับ ก็เป็นเวลา 2 เดือน นะครับ ทีนี้พอได้ปั๊มนะครับมานะครับ หลังจากที่ซ่อมเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เริ่มรดมาตั้งแต่ วันที่ 7 มกราคม นะครับ จนถึงวันนี้นะครับ 20 กุมภาพันธ์ก็เป็นเวลา เดือนกว่า นะครับ ตอนนี้ เขาฟื้นตัวแล้วนะครับ ฝรั่งฟื้นแล้ว นะครับ แล้วก็ พอเขาฟื้นเนี่ยนะครับ กิ่งเขาก็ แตกออกมาใหม่ นะครับ อย่างเช่นเนี่ยกิ่ง เล็กๆเขียวๆอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้เขาออกมาใหม่ นะครับ พอเขาออกมาใหม่ นะครับ เขาก็จะมี ดอกนะครับ ติดออกมาด้วยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เขาก็จะ มีลูกติดมาอย่างเงี้ยเลยนะครับ นี่ นะครับ วันนี้ก็เลยจะ พามาดูนะครับว่า หลังจากที่เขา ได้น้ำนะครับ ได้ปุ๋ย แล้วก็ ผ่านมานะครับ เดือนกว่าๆนะครับ นะ ทรงพุ่มนะครับ ต้นนะครับจะ ดูดีขนาดไหน นะครับ ก็ ให้ดูที่ นี่นะครับ เวลาเขาออกมานะครับ เขาก็จะมีดอก อย่างนี้เลยนะครับ เรียกไม่ถูกนะว่า เป็นช่อหรือ ออกมาเป็นอะไรเนาะ ก็ เวลาเขาออกมานะครับ เขาจะออกมา 3ลูกอย่างนี้เลย นะครับ ผมก็จะต้องมาเด็ดทิ้งนะครับ ซ้ายขวา เอาไว้ตรงกลาง นะครับเด็ดออกไปเลยซึ่งมันก็เยอะมากนะครับ เยอะมาก นะก็ จำเป็นที่จะต้องเด็ดนะครับเพราะ ว่าถ้าเกิด เราให้เขาโตนะครับ ไปเรื่อยๆนี่เขาก็จะ แย่งอาหารกัน นะครับ ต้นก็จะโทรมนะครับต้นก็ไม่สมบูรณ์แล้วก็ ลูกนะครับที่เขา ออกมาเยอะเกินเขาก็จะไม่สมบูรณ์ นะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยจะต้องมา เด็ดออกนะครับ ทีนี้พอเด็ดออกเสร็จ นะครับ ปล่อยไว้อีกสักระยะหนึ่ง ก็จะมาเลือกนะครับเลือกห่ออีก นะครับนะก็หมายความว่า สองลูกนี้ จะไม่ได้ <coughs> ขออภัยครับ จะไม่ได้ห่อทั้งสองลูกนะครับก็จะเลือกห่อเพียงแค่ลูกเดียว เพราะว่าเมื่อ ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับทำให้เห็นแล้วว่า เอาไว้ทุกลูกนะครับ เราเอาไว้ทุกลูก ปรากฏว่ากิ่งหัก นะครับ กิ่งหักและ ลูกไม่โตนะครับ ลูกเล็ก นะครับแต่ที่เจอมากก็คือกิ่งหัก นะครับ เพราะว่ามันหนัก นะ อันนี้ คือถ้าเอาไว้เยอะมันก็จะเป็น เนี่ยแบบนี้เลยนะครับคือมันเยอะเกินไป นะครับก็ต้องมาเด็ดออก นะครับ ต้นนี้ต้นเล็กนะครับก็จะ ไม่เอาไว้เยอะ นะครับคือเขาจะออกมาแล้วก็ ลูกเขาจะติดออกมาแบบนี้เลย เนี่ย นะครับ ต้นนี้ สูงประมาณ เมตรครึ่ง นะครับแล้วก็จะมี ต้นที่สูงประมาณ2เมตร อันนี้ไม่ได้ตัดยอด นะครับยอดเขาก็จะสูงไปเรื่อยๆนะครับ คือผมจะ ไม่ให้ต้นเขาสูงมาก นะครับ ก็จะ ให้เขา เป็นทรงพุ่มนะครับ ในระยะที่เราสามารถที่จะ ห่อผลได้ดูแลได้สะดวกนะครับไม่ต้องยืดมาก อันนี้ก็ กำลังออกเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เด็ด นะครับ ต้นนี้ รู้สึกว่าจะเป็นต้นที่ เขา สลัดใบ นะครับทิ้งนะครับ เพราะว่า ใบเขาแห้งแล้วก็ร่วงนะครับ ไป เกือบหมดเลยนะครับ ข้างล่าง เพราะฉะนั้นที่เห็นเขียวๆนะครับจะเป็นใบเขียวๆเนี่ย อันนี้คือใบที่เขาแตกออกมาใหม่ทั้งหมดเลย นี่ นะครับ แตกออกมาก็ มีดอก ติดออกมาพร้อมเลยนะครับ แบบนี้ เหมือนกันเลย นะครับ ก็ผมก็จะเลือกเอาไว้ กิ่งละ1ลูก นะครับ เลือกห่อที่ ผลสวยๆนะครับ ซึ่ง จะห่อตอนที่ ลูกเขานะครับ โตประมาณสัก เหรียญ5นะครับ เหรียญ5หรือเหรียญ10นะครับ ประมาณนี้ก็จะห่อ นะครับ ถ้าไม่ห่อ ไม่ได้กินครับ เคยปล่อยไว้แล้วครับ โดยที่ไม่ได้ห่อ นะครับ ปรากฏว่าภายนอกดูดีครับ แต่พอเรา แกะเข้าไปข้างในนะครับ หนอนเต็มไปหมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องห่อ นะครับ ของผมไม่ได้ฉีดยา ไล่แมลงหรือยาฆ่าแมลงนะครับ เพราะว่า ปลูกเองแล้วก็เราจะกินเอง ปลูกเองกินเองแล้วก็ ขายเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย ไม่อยากจะทำให้มันมีสารพิษปนเปื้อน นะครับ อันนี้ก็เพิ่งที่จะ ถางหญ้านะครับ ถางหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ย เนื่องจากว่า ถ้าเราไม่บำรุงเขาเลยนะครับ ไม่ใส่ปุ๋ยเลยเนี่ย ต้นเขาก็จะไม่โตเท่าไหร่นะครับ ก็ใส่ปุ๋ย ไม่เยอะนะครับ ต่อต้น นะครับ ผมก็จะเน้นไปที่ ขี้วัวนะครับ ที่บ้านมีข้างๆบ้านเขาเลี้ยงวัวนะครับ ก็จะขอซื้อเขาแล้วก็ ใส่เลยครับ ต้นละครึ่งถุงปุ๋ย นะครับ ก็ใส่ ที่ทรงพุ่มนะครับ ต้นเขาก็จะงามครับ แล้วเขาก็จะแข็งแรง นะครับ ก็เคย อ่านตาม Facebook กลุ่มเพื่อนๆที่เขาแชร์กันนะครับว่า ถ้า เราใส่ปุ๋ยคอก นะครับ ผลของฝรั่งเนี่ยเขาจะ เหี่ยวช้านะครับ คือถ้าเราเก็บแล้วเนี่ยผลเขาจะเหี่ยวช้านะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับ ก็ใส่ไปตาม ที่เรามีนะครับ คือใส่ปุ๋ยบ้าง นะครับบำรุงเขาบ้าง เพราะว่า ดินเราอาจจะ ไม่สมบูรณ์มาก นะครับ แล้วก็ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นฝรั่งนะครับ ส่วนอีก ต้นหนึ่งที่ปลูกไว้ก่อนฝรั่งนะครับ ก็คือ พุทรานมสด นี่ นะครับ ปีนี้ไม่ได้กินเลยครับ เพราะว่าช่วงที่ขาดน้ำก็คือช่วงที่ เขาจะต้องนะครับออกดอกพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นพอไม่ได้รดน้ำ เขาก็เลย ไม่ออกดอกแล้วก็ไม่ติดลูก นะครับ ต้นที่ติดลูกก็มีอยู่ประมาณ 3 ต้น นะครับ อันนั้นก็ เจ้าของกินหมดเลย นะครับ รสชาติหวานเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า บำรุงด้วย น้ำหมักนมสด นะครับ อันนี้ ตัดตอแล้วนะครับ อายุเขา ประมาณเกือบ2 ปีนะครับเนี่ยตัดตอนะครับ ตัดตอแล้วเขาก็แตกยอดออกมาใหม่ นะครับ แล้วก็สูงเนี่ยปล่อยให้เขาสูงเฉยๆนะครับ สูงประมาณ2 เมตรกว่า บางต้นก็3 เมตร นะครับ ก็ ปลูกแล้วก็เอามาแทรก เอาฝรั่งมาแทรก นะครับ นี่ นะครับ หลังจากนี้ก็รออีกสักประมาณ ไม่แน่ใจนะครับว่าสักประมาณน่าจะไม่เกิน2 เดือนนะครับ ถึงจะได้เก็บผลฝรั่งนะครับ เดี๋ยวตอนนั้นจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า ผลฝรั่งนะครับ ลูกจะใหญ่แค่ไหนสวยแค่ไหนนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ